3 โรคร้ายที่เราไม่ควรทานเผ็ดนะคะ ใครที่ชอบทานอาหารเผ็ดร้อน แล้วมีอาการต่างๆ ที่ทุกข์ทรมานหรือเป็น 3 โรคนี้ กรุณาลดความเผ็ดลงค่ะ โรคแรกก็คือโรคลำไส้ไวเกินค่ะ ลำไส้ไวเกินก็คือพอเรากินอาหารเข้าไปที่เผ็ดมากนะคะ หรือรสจัดหรือเปรี้ยวจัดนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำทันทีเลย อยากจะไปถ่ายนะคะ อันนี้แสดงว่าลำไส้เราค่อนข้างแปรปรวน รับอาหารเข้าไปแล้วก็จะไวมากก็อยากจะขับถ่ายนะคะ ถ้าเราทานเผ็ดมากๆสำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับลำไส้หรือลำไส้อักเสบ จนต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ โรคที่ 2 ค่ะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ กรดไหลย้อนก็จะมีอาการนะคะ จุกแน่น แสบปวดร้อนบริเวณลิ้นปี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ายิ่งกินเผ็ดเข้าไปมากๆนะคะ ยิ่งทำให้อาการกรดไหลย้อนกำเริบได้ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วนะคะ งดเผ็ดไปก่อนนะคะ จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ค่ะ 3 ค่ะ คนที่เป็นริดสีดวงทวาร ใครเป็นริดสีดวงทวารแล้วทานเผ็ดมากๆนะคะ บางคนมีเลือดออกเลือดไหล ปวดบวมอักเสบมากขึ้นจากการทานเผ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการของโรค 3 อย่างนี้ลดทานเผ็ดไปก่อนค่ะ แล้วพออาการดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาทานใหม่นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ